ฟ้านะคะ เพลิน English นะคะ เพลิน English นั่นเอง ฝึกภาษาอังกฤษที่นี่นะคะ วันนี้เราเริ่มต้น คุณครูก็จะเริ่มต้น จะมีการรีวิวนะคะ แล้วก็ฝึกการเรียนรู้ทุกวันนี้ในยุคโควิดนะคะ เราก็จะเจอปัญหาเรื่องการที่เราไม่สามารถมาเรียนได้บ้างละนะคะ เจอตัวต่อตัวไม่ได้บ้างละ เพราะฉะนั้นวิธีการเรียนอีกรูปแบบหนึ่งที่ง่าย คุณมีแค่อินเทอร์เน็ตก็สามารถรู้ได้ว่าจะเรียนอย่างไรนะคะ คุณครูก็จะนำมารีวิวให้พวกเราดูในนี้ เว็บไซต์ที่แนะนำนะคะ แอปพลิเคชันนะคะนะ เว็บไซต์ที่แนะนำให้พวกเราเข้าไปนะคะ ก็คือเว็บ เพลิน English นะคะนั่นเองแต่ก็ขอบอกก่อนว่ามันก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ โอ้ นี่เลย อินเทอร์เน็ตหาย <laughs> อ่ะ เปิดอีกทีสิคะ มาละ เมื่อกี้อินเทอร์เน็ตหายนะคะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะ ก็ขอแนะนำคุณครูทำเว็บไซต์นี้มาเพื่อให้นักเรียนของ เพลิน English และทุกๆคนที่ต้องสนต้องการหรือว่าสนใจเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่เบื้องต้นเลยเข้ามานะคะ เราก็จะมีวัดระดับภาษาอังกฤษ ลองให้ทุกคนเข้าไปที่นี่ค่ะ ไปที่ขีดสามขีดนะคะ อ่า นี่เลยขีดสามขีด ขีดสามขีด อ่า แล้วก็กดเข้าไปนะคะ แล้วก็เข้าไปที่มีโฮมเมื่อกี้มีวิดีโอเรียนรู้นะคะ ในวิดีโอเรียนรู้เรามีอะไรบ้าง เนี่ยเรามาดูด้วยกันนะคะ ยินดีต้อนรับเกริ่นนะคะ สั้นๆได้ใจความเมื่อเข้ามาในนี้นะคะ สำหรับผู้ที่เริ่มต้นจริงๆ คนที่ไม่เคยเรียนรู้ภาษาอังกฤษอายุเท่าไหร่ก็ได้นะคะ เข้ามานะคะก็จะมารีวิวให้ดูว่าคุณทำอะไรจากเว็บไซต์นี้ได้บ้างนะคะ มันยังมีน้อยอยู่แต่คุณครูก็พยายามเริ่มนะคะ อ่ะเราก็มีเสียง A ถึง Z นะคะ ซึ่งวิดีโอนี้สามารถดูได้จาก YouTube นะคะ สามารถ เปิดลิงก์เข้าไป
Do you know these letter sounds?
ได้นะคะ อ่ะลองดูค่ะ
Do you know these letter sounds? They will help you learn to read. They will help you learn to read. Apple, apple, ah, ah, ah. Apple, apple, ah, ah, ah.
อ่ะเร็วๆ A เนี่ยก็ apple apple แอะแอะแอะเขาให้รู้ว่าเสียงแบบ phonics นะคะ ก็จะเป็นเสียง A แอะ อย่างนี้นั่นเองค่ะ แต่นะคะมันก็จะมีไปจนถึง Z เลยนะคะ ก็ลองเรียนรู้ฟังแบบเพลินๆกันไปนะคะ เอาล่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง
Lollipop, ooh, ooh, ooh. Lollipop, lollipop, ooh, ooh, ooh.
ฟ้าเชื่อว่าหลายๆคนนะคะก็ไม่ ไม่เคยได้ยินนะคะ เสียง A ถึง Z แบบนี้ก็เลยอาจจะทำให้เราแบบว่า เอ๊ะ มันจะพูดได้อย่างไรหนอนะคะ แต่ถ้าหากว่าเรานะคะเข้าไปนี่เลยค่ะ level B level one beginner นะคะ ตอนนี้ใส่อันนี้ไปให้ ในนี้นะคะเราก็จะเห็นวิดีโอนี้พร้อมๆกับนะคะวิดีโอให้เราฝึก phonics หลายๆแบบเลยนะคะ แบบหนึ่ง the sounds of English ก็จะเป็น A ถึง Z นั่นเองนะคะ ส่วน two letter words ก็จะเป็นเหมือนสระ A n a an a d at อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ดีมากเลยค่ะ หลังจากเราหนึ่งนะคะทำความรู้จักเสียงของตัวอักษรผ่านเพลงนี้ A at นะคะ ขอแนะนำคุณบาบาร่าไมซึ่งเขาเป็นนักภาษาศาสตร์นะคะ ที่ทำให้เราฝึกออกเสียงภาษาอังกฤษได้สวยงามทีเดียวเลยล่ะค่ะ pronunciation ของเราก็จะเพราะมากเลยนะคะ ส่วนทำความรู้จักเสียง A ถึง Z ก็จะเปิดไปที่วิดีโอที่หนึ่งนะคะ การสะกดสะกดคำนะคะ three letter words ก็จะเข้าไปที่วิดีโอที่สอง three consonant blend เอ๊ะ หลายคนคิดว่า เอ๊ะ แล้วหนึ่งจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะลองกดให้ดูเป็นรีวิว แล้วก็อยากให้พวกเราเข้าไปดูนะคะ เอาตัวอย่างตัวนี้แล้วกันค่ะ ลองดูนะคะ เมื่อเรากดเข้าไปก็จะเป็นวิดีโอแบบนี้
Lesson two. Building Words.
Building words คือสร้างคำนะคะ
In this lesson, you'll learn how to make basic words,
ปิดแคป ชั่น
remember how to spell them, and continue to improve your pronunciation.
หลังจากที่เรารู้จักเสียง A ถึง Z แล้ว
Building simple words in English is easy.
ก็จะให้เริ่มฝึกการ อ่านสะกด
Let's start by connecting one vowel and one consonant.
คำนั่นเอง ค่ะ Vowel ก็คือ A ถึง Z นั่นเองนะคะ
Remember to use the short vowel and consonant sounds you learned in Lesson one.
บวก consonants คือ เสียงของตัวอักษร
Don't use the names of the letters. Please repeat after me. A,
แล้วก็ให้พูดตามเขา
N,
a อืม
an,
an
E,
a
D,
d
ed,
aid
I,
e
G,
g
ig,
ig
A,
r p
op,
r
uh,
a p
up.
up
Now, let's try three letters
อ่านะคะเมื่อ
and learn some words.
กี้สองเสียง อันนี้ก็มาเป็นสามเสียง
A,
a
T,
p
Hat.
Hat. P
A.
A
N.
N
Pan.
Pan
B.
วิธีการแบบนี้มันคือการฝึกสะกดคำ
E. D.
ฝึกสะกดคำแบบที่เราไม่ต้องจำภาพ
Bed. N. E.
หรือไม่ต้องใช้การจดจำเยอะๆ แต่เราใช้ทักษะของการฟังบ่อยๆ
Net.
และทำความเข้าใจเหมือนการผสมคำแบบสมัยก่อนของคนไทย
I. D. P.
กออีนอกิน
I.
ประมาณนี้นะคะ ถ้าเรารู้จักเสียงของตัวอักษร
Six.
ถ้าเรารู้จักเสียงสระแล้วสะกดแบบนี้ได้
M. A.
จากคำง่ายๆ ไปคำที่ยาวขึ้นยาวขึ้น
Ma.
เราก็จะออกเสียงและพูดคำนั้นได้ถูกต้อง
A.
ประมาณนี้ค่ะ รีวิวนะคะ ลองไปดูกันค่ะ ถ้าทุกคนนะคะ คิดว่าอยากจะฝึกอ่านคำภาษาอังกฤษได้สักที พร้อมๆกับออกเสียงนะคะ ก็จะได้ ฝึกฟังฝึกพูดแล้วก็ออกเสียงไปได้พร้อมๆกันในตัวแนะนำเลยนะคะ จริงๆแล้วทั้งหมดนี้อยู่ใน YouTube แต่ว่าฟ้าก็นำนะคะ แต่ละลิงก์เนี่ยมาใส่ในเว็บไซต์เพื่อที่จะให้ง่ายต่อการเลือกนะคะ ที่จะมาอ่าน YouTube เนี่ยโลกของ YouTube มันมีสื่อการเรียนรู้มากมายที่ทำให้เราหยิบมาใช้ แต่มันก็ยากเหมือนกันถ้าเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความรู้พื้นฐานเท่าไหร่ อันนี้คือหนึ่งอย่างที่จะแนะนำคือเข้าไปในเว็บไซต์ เพลิน English นะคะ โอเค หลายๆคนก็ เอ๊ะ คุณครูคะ เอ่อ เข้าไปใน เพลิน English เนี่ย แล้ว เอ่อพิมพ์เข้าไปแล้วรู้ได้ยังไงเว็บไหนก็คือเข้าไปที่ของเป็นเป็นของ Google Site นะคะ ลองเข้าไปที่ Google แล้วพิมพ์ เพลิน English ก็จะโผล่หน้าเว็บนี้ลงไปเองได้เลยค่ะ อีกหนึ่งอย่างนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่จะแนะนำก็คืออันนี้เลยค่ะ แอปพลิเคชันสำหรับคนที่อยากสนทนาภาษาอังกฤษ ถ้าหากเราอยากสนทนาภาษาอังกฤษแล้วก็ไม่ได้รู้พื้นฐานอะไรมากนะคะ เป็นแอปพลิเคชันวันนี้จะมารีวิว เราเข้าไปที่ Google นะคะ Play Google Store Play Store นะคะ เข้าไปที่ Play Store อ่ะ ทำให้ดูเลยค่ะ Play Store แล้วก็พิมพ์คำว่าเรียนภาษาอังกฤษ เมื่อเรากดพิมพ์ว่าเรียนภาษาอังกฤษมันก็จะเห็นนี่เลยค่ะ เรียนภาษาอังกฤษฟรีนะคะ เราเข้าไปคุณครูก็ install เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อ install เข้าไปเรียบร้อยแล้ว มีคำหลายๆคำที่ให้เราฝึกใช้นะคะ มันดีตรงที่อย่างนี้ค่ะ มีคำที่มักจะใช้บ่อยนะคะ อ่ะ ลองมาดู แล้วคุณล่ะ ฉันจะพูดภาษาอังกฤษคำว่าแล้วคุณล่ะภาษายังไงนะคะ
And you?
And you
And you?
and you ฝึกเองได้โดยไม่ต้องมีคุณครูค่ะ หรือว่าคำว่ามีอะไรอีกไหมจะพูดภาษาอังกฤษว่าอย่างไรดี
Anything else?
Anything else?
Anything else?
Anything else นะคะ หรือว่าจะถามว่าขอคิดขอใบเสร็จคิดเงินค่ะ
Can I have the bill, please?
Can I have the bill please?
Can I have the bill, please?
Can I have the bill please? ฟังแล้วก็พูดตามบ่อยๆนะคะ อันนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุด วันนี้นะคะเวลาค่ะ ผ่านไปนานแล้ว หลายคนนะคะ เรียนมาตั้งเยอะ แต่คิดไม่ออกว่าจะพูดว่าผ่านไปนานแล้วจะพูดยังไงดี
A long time ago.
A long time ago นะคะพูดตามไป ยิ่งเร็วได้ยิ่งดี โอ้ย พอจะพูดภาษาอังกฤษยากจังเลย
As soon as possible.
As soon as possible เราก็ อ๋อ คำนี้นี่เองใช่ไหม
Impossible ก็แปลว่าเป็นไปไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
อ่า ทั้งวันพูดภาษาอังกฤษว่ายังไง ทั้งวัน
All day
จริงหรือ ว้าว
All day.
All day คืนนี้เข้ามาไหมจะพูดว่ายังไง ตอนบ่ายสามพูดภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ
ตอนบ่ายสาม
ติ๊กตอก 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 ติ๊กตอก
At three o'clock in the afternoon.
At three o'clock in the afternoon อ่าประเด็นก็คือเราลองพูดก่อนนะคะ
อือ หือช่วงเวลาหนู
เราลองพูดก่อนว่าเราพูดถูกไหมแล้วค่อยเปิดคำเฉลย ตอนเจ็ดโมงเช้าพูดยังไงเจ็ดโมงเช้า at อะไร
Um, at seven o'clock.
At
At seven o'clock in the morning.
in the morning โอเคค่ะ วันนี้นะคะ กริบกริบประมาณ สิบ นาทีกว่าๆที่จะมาแนะนำนะคะ วันนี้ Teacher ฟ้านะคะ หรือฟ้าก็จะมาแนะนำนักเรียนเพื่อนๆ หรือว่าทุกๆคนที่ต้องการเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะคะว่า เอ๊ะ ถ้าหากว่าฉันต้องการฝึกภาษาอังกฤษ แต่ว่าไม่มีเงิน แต่ว่าไม่มีคุณครูสอน หรือว่าค่าเรียนก็แพงติดโควิดด้วย แค่มีอินเทอร์เน็ต มีมือถือก็สามารถเก่งภาษาอังกฤษได้ค่ะ สวัสดี